น้องฝนครับ พอดี พี่ กับคุณเหมียว เราจะแต่งงานกันในวันที่ สิบสี่ กุมภานี้ อยากเชิญน้องฝนร่วมไปเป็นแขก แขกผู้มีเกียรติในงานนะครับ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังๆ เจ็บปานถึกตีนทางงูอังปานพี่บา คิดว่า
อ๋อ เตรียมนี้ของไว้
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวอาหารเสริมตัวนี้กันนะคะ จากรีวิวผู้ที่ใช้จริงว่าอาหารเสริมตัวนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ได้ทดลองกินอาหารเสริมนะคะ ตอนแรกนะคะ หนูน้ำหนักถึง หกสิบห้า กิโลกรัม ทานไปแค่ หนึ่ง เดือน เหลือเพียงแค่ ห้าสิบสอง กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะ สัดส่วนลด หน้าอกกระชับ ไขมัน รีบแบนทุกอย่างหมดเลยทุกคน หนูอยากให้ทุกคนลองมากินดูนะคะ ใครที่บอกว่าเวอร์อ่ะ มันไม่ได้เวอร์นะคะ หกสิบห้า เหลือ ห้าสิบสอง ลดไปตั้ง สิบสาม กิโลภายใน หนึ่ง เดือน มันมีจริงค่ะ อาหารเสริมลดน้ำหนักของเรา เชิญมาซื้อได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย ซื้อ สาม แถม หนึ่ง นะคะ ติดต่อมาที่เราเพื่อซื้ออาหารเสริมลดน้ำหนัก ถ้าหนูลดได้ทุกคนก็ลดได้ ไม่ต้องเชื่อหรอกค่ะว่าโฆษณาเกินจริง เพราะนี่คือของจริง
ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ส่งของเหรอคะ อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอพี่หน้าประตูนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ อืม ของมาแล้ว อืม เดี๋ยวเราจะกินให้ผอมให้ทันวันงานให้ได้เลย
ฝนเย็นนี้เรากินอะไรไหม ฝนว่ากินอะไรอ่ะ โอ้ผมไม่ไหวแล้วผมปวดหัวผมช่วย ทำไมฝนไม่ซิฝนเป็นอะไรหรือเปล่า ฝนฝนเดี๋ยวกระสุพาไปโรงพยาบาลนะฝนนะฝนอย่าเพิ่งเป็นเลยนะฝน
ใครเป็นอะไรมาครับ
มีอาการเวียนหัวค่ะคุณหมอคลื่นไส้อาเจียนค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าคอแห้งๆอะค่ะทานอาหารก็ก็รู้สึกไม่อร่อยอะค่ะ
แล้วคนไข้ได้กินอะไรมาบ้างหรือเปล่าก่อนหน้านี้ รับประทานยาอะไรมาบ้างครับ
ก็กินกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักนะคะแต่ก็กินมาประมาณสองวันแล้วอะค่ะแล้วมันก็มีอาการค่ะ
คือคืออย่างนี้นะครับคุณหมอจะบอกว่า การที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเนี่ย เราต้องดูให้ดีหรือว่าเช็คให้ดีซะก่อน และซื้อมาจากไหนหรือว่ามีใครแนะนำบ้างครับ
สั่งมาจากในเพจนะคะสั่งมาลองกินนะคะ
ในปัจจุบันการลดน้ำหนักของบุคคลทั่วไปนะครับ จะชอบใช้วิธีทางลัด คือจะเป็นอันตรายมากเลยนะครับคุณหมอจะบอกว่าการรับประทานอาหารและการออกกำลังกายเนี่ยครับ เป็นการลดน้ำหนักที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้น อยากให้คุณฝน ประพฤติ การปฏิบัติตัวสมัยนะครับ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอและก็คุมอาหารอีกอย่างหนึ่งคือการพักผ่อนให้เพียงพอ จะทำให้เป็นการลดน้ำหนักที่ยั่งยืนและจะสามารถทำให้เรามีรูปร่างที่ดีได้ คุณหมอไม่แนะนำให้รับประทานยาพวกนี้นะครับ มันจะกดประสาทอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เพราะมันจะทำให้หัวใจของเราเต้นแรง เดี๋ยวคุณหมอจะ จ่ายยาให้แล้วก็ คุณหมอจะนัดวันอีกทีหนึ่งนะครับ
ฉะนั้นนะครับเราต้องเป็นผู้บริโภคที่ฉลาดครับ นะครับฉลาดที่จะรับข้อมูล ว่าสินค้าที่เราจะนำมาบริโภคนะ มีข้อดีอย่างไร มีข้อเสียอย่างไรทุกวันนี้สื่อโซเชียลมีมากมายครับไม่เป็น Google นะครับเราสามารถพิมพ์ข้อมูลเข้าไปใน Google นะครับแล้วข้อมูลออกมาเยอะแยะเป็นช่องทางหนึ่งที่เราจะใช้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกสินค้าครับผมทุกวันนี้การรีวิวสินค้านะครับหรือการโฆษณาสินค้าต่างๆไม่ว่าการสินค้าลดน้ำหนักสินค้ากินแล้วผิวขาวกินแล้วหุ่นดีต่างๆเนี่ยเขาจะนำนักแสดงนะครับตัวประกอบเข้ามารีวิวให้เรา ต้องการสิ่งที่นั้นนะครับเพราะอะไรครับเขาไม่บอกข้อเสียเราเขาบอกเพราะข้อดีว่าสินค้านี้เพราะอะไรครับเขาเป็นผู้ ขายสินค้านะครับดังนั้นเราเป็นผู้บริโภคเราต้องฉลาดวิเคราะห์นะครับว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยจริงเท็จขนาดไหนดังนั้นนะครับสื่อช่องทางในการรีเช็คข้อมูลมีมากมายขอให้ผู้บริโภคนะครับตระหนักถึงตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ การขายสินค้าโฆษณาเกินจริง หลอกลวงผู้ซื้อผ่านสื่อออนไลน์ ให้ผู้ซื้อหลงเชื่อให้เข้าใจผิดถึงคุณสมบัติ หรือบรรยายสรรพเกินจริง ซึ่งอาจเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา สิบสี่ อนุหนึ่ง ที่กำหนดไว้ว่า โดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ซึ่งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และศาลอาจสั่งให้ระงับการเข้าถึงหรือลบข้อมูลหลอกลวงนั้นออกจากระบบ หรือดำเนินการอื่นๆตามที่ศาลเห็นสมควรได้ครับ
นั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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 ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับ